เช้าสดใสหลังจากสงกรานต์นะคะ แต่เพื่อนไม่สดใส
ปากกูซีดเหมือนศพเลยอ่ะกูไม่ได้ทาลิปเลยอ่ะ
เพื่อนไม่สดใสเพราะว่าเมื่อคืนเพื่อนนอนตีสี่
ไม่ดอก
จอดรถในวัดอ๋อ
ร้อนชิบหายมันโหดูแว่นกูดิคือยูวีฉ่ำมากอ่ะแม่งเป็นสีแล้วอ่ะ
แล้วก็เดินไปร้านตวงกันนะคะ วันนี้เรามากินติ่มซำกัน
รถรถ
อ๋อ มันมีที่จอดรถในร้านเลยเพื่อน
ไม่อันเนี้ยมันให้แค่แบบแก่คนพิการ
อ๋อ
เลยขับเข้าไปแล้วแบบไม่มีคนแก่ดีออกแต่ถ้าไม่มี เราเข้าเลย ก็ถูก ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
จบ ไปเลย เดี๋ยวมันก็อย่างนี้
ร้านนี้เป็นยังไงคะ ทำไมเราถึงต้องมากิน
อร่อย
มีคำนิยามอื่นอีกไหม
อร่อย อร่อยอ่ะ อร่อยก็คือจบมาเลย
<laughs> เออ เลิศ
แล้วก็เดี๋ยวก็ได้เร็วอยู่
เมื่อกี้เราสั่งไปทั้งหมดกี่แสนเมนู
ไม่ได้นับอ่ะน่าจะ สิบ
สิบแสน
สิบได้สิบกว่าได้อยู่
เออ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาอาหาร
ก๋วยเตี๋ยวหลอดน่าจะมาก่อนเพื่อน
แฟนพันธุ์แท้จริง
น้ำแดงว่าน้ำแดง
อืม ก๋วยเตี๋ยวหลอดหมูแดงอร่อย เนี่ย ไม่ร้อนแล้วใช่ไหมเนี่ย ร้อนแล้ว
ไม่อร่อยมาก
อืม อืม อร่อย อร่อย อืม อร่อยมาก
น้ำจิ้มไปยัง
เอาแล้วแล้ว อันนี้เป็น
มันโกกุ้ง
ฟัน ฟันโถ น้ำจะพุ่งใส่หน้าไหมเนี่ย อืม อร่อยอ่ะ ดีเลย น้องไหน มันโฟกัสไหมเนี่ย
แต่อันเนี้ยกูเป็นร้านที่มาอร่อยกว่า
อืม
พูดทำไม
เอาไว้คืนหน้า แตกในปากไหมครับ <laughs>
อร่อย
อืม หน้าอึนซึนมาก ไหลแล้วครับ ไหลแล้วครับ
บอกแล้ว ระวังระวัง
อืมอร่อย มาแล้วอันนี้เป็นขนมไข่ร้านบอกว่าเป็นเมนูของหวานเมนูใหม่ของทางร้านนะคะเราก็เลยลองมาชิมกัน โอ้คนคอ เอาแล้วนะเพื่อนมือเหรอเนี่ย
เลย
กินยังไงเนี่ย
เนี่ยมันไม่เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นนั่นแหละ
ลองกินแบบไม่จิ้มก่อน ขออนุญาตมือเลยนะคะ เป็นรสชาติที่ไม่เคยกิน ลองจิ้มนม อ่ะจิ้มนมแล้วดีขึ้น เปลวปลาท่องโกะอะ ด้วยตัวขนมปังเองไม่ได้มีรสชาตินะแต่ texture มันโอเค เนาะ
ต้องจิ้มนม
อืมต้องจิ้มนม กินเสร็จแล้วนะคะก็มาต่อแถวจุดชำระเงิน
อ่ะ
คลิปสั้นๆวันนี้อร่อย
อิ่มมาก เบอร์ยี่สิบเจ็ดไปซื้อหวยได้
วันหน้านะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าเทปจะออนวันไหน บ๊ายบาย ปิดคลิปแต่ไม่ปิดจริงนะคะแวะถ่ายรูปที่จอดรถในวัดสวยมากดูสิ